เออไปยังอย่างมา กำเชือกไว้ พอดีๆจ้าจ้าพอดี ไอ้หยังเนี่ยหยัง
เออเอาอย่างเสื้อ
ไอ้หยัง
อ้าว
ของลับ
สายแรงงานมานะเดี๋ยววัยรุ่นเลยว่ามันจะผ่านมาทางนี้
เออหัวหัวทราบแล้ว
จับตาดูดีๆนะ
เอาเป็นไงบ้าง
ครับหัวหน้า
เอาหัวหน้า
มาหรือยัง
ยังยังมา
ยังเดียวครับสายแรงงานมาแล้ว
สายมาหรือยัง
ยังยัง
ยังเลยครับ
รอกันเมินก่อน
ครับ
ยืนตรงตรง
ชั่วโมง
ยืนตรงตรง เออ ต้องคือความเคารพก่ะ อันเดี๋ยวนั่งรอสัก สักกำหรออ่านั่งเลย ลุกลุกลุก ก้อย อ่านั่งนั่งก็ได้นั่งก็ได้แล้วแต่เลยเอา แต่ว่าจะลุกลุงดมจ้า
ลุกลุก
อ่ะ อ่ะ โอ้ก้อยอุ้ยคำคนเท่าเลยโอเคเดี๋ยวรอสักคำเนอะแล้วก็เตรียมแผนไว้ให้พร้อมเนอะ จ้าอ่านต้องเข้าประตูซ้าย จ้าโดมต้อง ดูแล ด้านหลังเลยเดี๋ยวผมเข้าประตูขวาเข้าใจก่อน
ครับ
โอเคเนาะ
ครับผม
เฮ้ยแม่นก่อนมาแล้วมาแม่นหรอ แม่นละแม่นละเดี๋ยวอยู่เฉยๆอยู่เฉย
จอดจอดจอด จอด ไม่ใช่เลย เออ จอด
แม่นกันนี้ก็จ้าจะดม ดาบอ่านแม่นก็
ผมไม่ครับผม
ยัง
เอาดับเครื่องเลยครับ จอด ดับเครื่องลงมาอู้กันก่อน
อ๋อได้
ไปไหนมา
ไปแอวมา
ไหนพ่อตาก่อน จ่าดม ล็อกเล็กล็อกเล็กเลยอย่างนี้มีมีมีพิรุษมีพิรุษมีพิรุษแปลงตาล็อกเล็กล็อกเล็กเลย
มีพิรุธอ่ะ
ไปยังอย่างมา
ไปอย่างมาหาไปแอวอ่ะ
แน่ใจ
เออ ก็ไปแอวมา
แปลงตาล็อกเล็กล็อกเล็กเนี่ยลงมาคุยกันลงมาอู้กันมาลงมา แต่งตัวก็บ่เหมือนเปิ้ล มานี้ แต่งตัวก็บ่เหมือนเปิ้ล
วันนี้วันหยุดฮะ
ตัดผมก็บ่เหมือนเปิ้ล เอามือเกาะเลย มือเกาะกำไว้ อาขา อาขา นี่ยัง
แล้วคิงมาค้อนอย่างฮะคิงโป้ของคิงอะอะไรยังเนี่ย ฮะมันเป็นอะไรยัง
อันนี้เป็นความลับทางราชการอยู่เฉย คนอ่าเหลียวไม่ได้มา หันหน้ามา
เออ
ไปเยอะอย่างมา อ่ากำเชือกไว้ พอดีๆจ้าจ้าพอดี ไอ้หยังเนี่ยหยัง
เออเอาอย่างเสื้อ
ไอ้หยัง
อ้าว
ของลับ
ว่าก่อนเอาจับมือจ้า จะโดนกำ มันมีไหน
โอ้มันโหด
อ๋อมันโหดจ้าอ๋อพอเปิดพอรถเปิดพอรถเลย
อ๋อ
กำไว้กำไว้ เอาออกมาออกมาพอรถ ไปเอาอย่างมาพ่องมีอย่างในรถพ่อง มีอย่างในรถบอกมา คนก่อน แพมเพิร์สใจแล้วนี่ผมขายปีขี้เนี่ย
ของฮานะ
วิขี้ยังบอกบอก
เออ
อ่ะเปิดพอตายรถ
เปิดเลย
แม่นเลย น้ำดื่มอาคาไล อ้าวเจอละ
เนี่ย
น้ำดื่มอาคาไลอันนี้ของใคร
เนี่ย ของฮานะ
อ้าวแล้วขนมาได้ใหญ่เอามาได้ใหญ่
ก็ให้มาต้มมาแม่
ยุ่งละอ่ะปิด บริสุทธิ์ก็
บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตจากใบย่านางและใบเตย รับรองอร่อย
แน่นอนไง
แน่นอน
มันมีของเชื้อปนเนี่ย
เออมามี
มันมีสารเชื้อปนเนี่ย
มามี
อ้าวลองเอาไปดื่ม อ้าวลองเอาไปดื่ม เอา ลองฮึดลองกินพอ ลองอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไปต่อสู้เจ้า
หากินคนเดียวได้
ไปต่อสู้เจ้าพนักงานอ๋อกินคนเดียวโอเคเอา
เออ
ลองพอ
พนักงานห้าอย่าง
น่าจะเตะเลย
ไม่ละไม่ละ
ไม่ก็จ้า
แม่ครับหอมใบเตย
หอมใบเตยกะ
เออ
กินใบเตยครับ
เจ๊เลย
สุขภาพดีเริ่มต้นจากการดื่ม
นี่เลยครับน้ำดื่มอัลคาไลน์นะครับสกัดจากใบเตยและใบยะด่างบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เอา สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ด้านล่างเลยครับผม จืบโอเคตรวจสอบแล้วมันมียังเสียหายเนอะมันมียังผิดกฎหมาย
เออ เออ
โอเคเดี๋ยวผมจะ ขอน้ำคนละขวดกันแล้วกันผมจะไปต้มมาม่าได้
เออ เอาไปเลยต้มมาแม่คนละขวด
อ่าไปโอเคขอบคุณเนอะ
น้ำหาก็ขอ น้ำมาทอดเจียวหาอย่างฮะ ไป ไป